ฮดบักอื้อบักแตง
เออบักแตงเอากำลังเกิด
อืม มันเกิด
แตงคือบักอือเลยเนี่ย
อันนี้บักอื้ออันนี้
อืม
แตงมีฝุ่นทั้งฝุ่น
โอ้
เบี้ยหนึ่งอันนี้กำลังงาม
กล้วยกระถอดยอดแต่เนาะ
ตอนแรกผมจะได้หดทั้งกัดนี่แหละ
อ่า ปลูกบักอือบักแตงแซมอันกล้วยปลูกไว้ถอดยอดแล้วพี่น้อง
มันแดดโพดมันร้อนอะไรก็เลยมันหดไว้
อืม
อีตัวมันก็จะตายก่อน
โอ้ แล้วจักมื้อเหรอตะซีดนี่ฮะปลูก
อาทิตย์หนึ่งพอดี
อาทิตย์หนึงพอดีเนาะ
อืม
บักอือบักอือพี่น้อง
เจ็ดมือ
เพิ่นปลูกบักอือไว้
เพี่ยต้นต้นมันงาม
โอ้เนี่ยที่เพิ่นเผาอัน ก่อไผ่ก็ยังเขาปลูกไว้ตามธรรมชาติมันก็สิงาม สิงามอ่า ดินที่เพิ่นเผาก่อไผ่ใส่ไม้ ใส่ ดินเพิ่นสุม กองขี้หญ้ากองหยังบัดนี้มันนั่นมันเลยงามเพิ่นว่าปลูกผักปลูกหยังใส่งามมันเกิดธรรมชาติ แม่นแม่นเฮาบ่หนก็บ่ตายนี่พี่น้องนี่ก็ถ้าปลูกไว้จังซี่ตามธรรมชาตินี่ ปลูกใส่ดินจังซี่แต่ว่าหั่นให้ตูนมันซื้อมีน้ำก็เลยหดไว้ <laughs> ผู้เฒ่าแต่เก่าเขาก็เจ้าก็ปลูกถิ่มไว้เขาบ่ได้หดน้ำพุ่นล่ะ ได้หลายขุมอยู่ค่ะพี่น้อง กิจวัตรประจำบ้านตาสิทธิ์ยายรอง ว่านะอยู่น้ำ น้ำก็ได้สายยางไว้ไกลละแล้วเอาบัวต่อ บัว
ถ้าอย่างบ่หอดครับ
สายยาบอดค่ะ เพิ่น ออกมาตอนเช้า
ใช้แล้ว ตอนนี้แล้ว
ระวังลมเด้อเฒ่าเอ้ย
กำลังงาม
กำลังงามไว้เลยแล้วเนาะอาทิตย์เดียวใหญ่ไว้เนาะ
อืม คุณก็ตาได้เห็นปุ๋ยเด้
อ่าปูนปุ๋ยเนาะปุ๋ยเผาอัน
อืม
ก่อไผ่ไหมเนาะ
ก่อไผ่เนาะมั่งก่อไผ่บ้านเด้อยู่นี่อ่อน
อืม นี่ล่ะ ธรรมศาสตร์
มาหดต้นกล้วยน้ำมันเลียแล้วบัด
ธรรมศาสตร์ของคน อยู่น้ำบ้าน ไทยไทยหน้าเนาะ <laughs> ชนบทกันจังซี่ล่ะพี่น้องปลูกกิน เพิ่นบ่ได้พิถีพิถันดอกเบิ่งดินก็บ่ได้ปราบได้หยัง
หนึ่ง
บัดนี้มันสิงามเดี๋ยวสิมา
สอง สาม
ติดตาม
สี่
เบิ่งเรื่อยๆอยู่ดอกสู่เบิ่งเรื่อยๆอยู่พี่น้องนี่
หนึ่งสองสามสี่
นี่ปลูกตามธรรมชาติได้ดีเลยกล้วยมื้อนั้นก็มาปลูกก็ได้หลาย
ห้า หก เจ็ด
อืม
แปด
ปลูกไว้ท้ายสวนปาล์มนี่ล่ะว่าง
เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ หลุมหนึ่งเริ่มปลูก
ทางนี้ก็สิว่าปลูกไปเรื่อยๆนี่ล่ะดินยังนั่นอยู่
ห้าหลุม
ฝนละต้นฝนบ่ละแถวนี้ค่อยสิปลูกต่อข้างนี้ไถไว้แล้ว โอ้งามแต่สิตัวนี้เนาะนะ
งามยังวะ
พูดถึงว่าอัน ตะตะกี้แต่พ่อแม่เพิ่นก็บ่ได้หดดอกเนาะ มันก็ถิ่มไปตามธรรมชาติเนาะ
บ่ มันบ่ได้หดหรอก อันนี้เขาจะคดมันซื้อๆเพราะมัน มันอันย่านมันตายมันฮ้อน
มีน้ำเนาะ
ที่จริงมันก็บ่ตายหรอก
ใส่เสื้อแดงเท่ามื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ
มันอาทิตย์
<laughs> เจ้าคือใส่ถือวันแท้ <laughs> คนละใส่
ใส่ไปโลดมันมัน
เออใส่รองใส่สีส้มโอ้ยคิดว่าพ่อคือตาสิทธิ์เนาะ ใส่สีส้มวันพฤหัสใส่วันอาทิตย์ก็ได้ โอ้ตาสิทธิ์นี่ท่านไหมไว้ เออปลูกไว้ จักเดือนสองเดือนก็ก็ได้กินแล้วพี่น้องไหม จักเดือนตาสิทธิ์มันได้ผลเหรอ ตาสิทธิ์
อะไร
จักเดือนมันเป็นหมาก
อ่าเจ็ดสิบห้ามื้อ
โอ้เจ็ดสิบห้ามื้อตาสิทธิ์ว่าเจ็ดสิ
เจ็ดสิบห้ามื้อนี่เก็บผลผลิตได้เลย อายุมันนะ
อืม
เจ็ดสิบห้ามื้อกับสองเดือนครึ่งสิเก็บมาแก่กินได้เลย
ไปสวนป่ามาโหดบัก อืม
หดกล้วยซะแล้วบัด เหมือนต้องเฮ็ดเลย
<laughs> มาอยู่ซื่อๆเนาะ
หดอื่นแล้วแล้วก็หดกล้วยตัวบัด
<laughs> จักเดือนก็ตาสิทธิ์จักมื้อก็มันได้ผลมันได้กินหมาก จ้ะ
เจ็ดสิบห้าวัน
โอ้ เจ็ดสิบห้าวัน
สองเดือนครึ่ง
เดือนครึ่งก็บ่โดนเนาะ
โอ้ยหลุมหนึ่งโอ้ ลืมเห็นตัวนี้เดี๋ยว
เอ
หลุมนี้ข้างงามนี่
อย่างไวเลยสะดอก
หลุมนี้ข้างงาม
อืม วันนี้โอ้มันก็บ่อันบ่งามบ่บ่เนาะ
อืมมันเป็นแต่แล้วแต่ดินมัน นอคาอ่อมอยู่นี่
ค่ากระจงมื้อนี้ละค่าบ้านเฮาค่าน้ำทุนก่อนนึงเลยสิไปเอาอยู่
ค่ะ
อืม
ลกงานนี่พร้อม
กล้วยก็ถอดยอดแล้วกล้วยนี่ถอดยอดเฮาปลูกได้ทีนึงพอดีเนาะ
อืม
ออกมาเช้าอีกแล้ว เช้าวันอาทิตย์ตาสิทธิ์ใส่เสื้อสีแดง <laughs> คือคัดสรรถึงมือแท้
ถ้ามันนอคาทั้งนี้มันโป่งวะ
<laughs> ลืมสังเกต
โอ้นอคาโป่งหลายตัวนี้
นะคะเพิ่งไร
บ่ได้เสียมมันนำเนาะ
อ่ะ ลกเอาก็ได้
ลกได้บ่
อ่ะลกมาดาสิลกอ่ะ โอเค
ลกกันสั่นผู้ใด ถนัด
ขนาดพัฒนาให้งาม
โอ้ เจียวเจียว
โอ้ค่าธรรมศาสตร์นี่ค่าเกิดเองนะพี่น้องเด้อ
อืม
เพิ่นมาสูงมองนี่มันก็เลย ค่าค่าทงนี่นี่ตาสิ
อืม
ค่าธรรมศาสตร์เฮาอือ
อัน อันเดียวนอนหนึ่ง
เห็นบ่ได้บ่เนี่ย
เฮ้ย
โอ้งามอยู่
อันนอนหนึ่งเฮ้ย
นี่แหละของแท้เลยนี่
อืม หินดีดีเด้อ
ค่าบ่ได้ปลูกเลยนี่
ค่านี่หินดีดี
ค่าน้ำเขาเรียกค่าน้ำค่าน้ำคือค่าโคก
ค่าน้ำซุมนี่
โอ้คันแม่นเอาเสียมมาพอดีเด้เนาะ
อืมจะได้หัวพร้อมนะฮะเสียม
มีประสิทธิ์โลกละมั้ง
มันยังมันแน่นติ
เนี่ย
มันแก่มันบ่ถือ
ถ้าเอาได้อยู่เอาได้อยู่
มันบ่ถือฝน
ธรรมชาติ นี่แหละธรรมชาติเท่ากับหากินน้ำธรรมชาติสิล่ะพี่น้องมันอืดกินเด้ คันว่าเพิ่น
บ่ได้ซื้อจักบาท
อืม ช่วงนี้ทั้งช่วงไปตลาดตะลี่บ่ถนัดเนาะบ่สะดวกเนาะ
อืม
เอาน้ำไม่หยังคือน้ำ
น้ำอันนั้นล่ะต้นน้ำไม่ยาลาบยักษ์
นี่แหละกิน
ระวัง
เนี่ยเอิ้นค่าปลา <laughs> ค่าธรรมชาติ
หอมดีดีเด้ข่านี่หอมหิน
เห็นกระสดาษแล้วมันก็แก่ถิ่มซื้อพี่น้องน่าจะซื้อก็เลยได้เอา
อืม
เดี๋ยวมาเถอะนามันก็แก่ถิ่มก็ไปเอาค่าที่เขาปลูกไว้แซ่บน้ำเนาะเขาเนาะ
เออ
เอาไว้กันแก่ซื้อ
หน่อไม้มีบ่หน่อไม้เกิดไป
นี่เลย น้อยๆมันมีเสียม เอาได้หลายเติบแล้วบางตอนมาไว้ก็ได้ นี่แหละ ธรรมชาติโดยแท้จริง <laughs> พ่นก่อนหนึ่งก็หลายแต่มันอยู่ไหน
เดี๋ยวนะ อันนี้หลายเติบไปดิโอ้ยเดี๋ยว
ไปที่ไปเรื่องคุ้ยเนาะ <laughs> เลี้ยงคุ้ยกับหางสิแล้ว ถ้ามือเลี้ยงไรคนคุ้ยสมัยก่อนวะยี่สิบสามสิบปีขึ้นหลังหมดละพี่น้อง
อืม
หาไปยังซี่ละซัวคุ้ยฮอดบ้านเนี่ยซัวเลี้ยงงัวเลี้ยงคุ้ยฮอดบ้านเนี่ย ราคาก็เต็มถุงแค่ว่าราคาจักว่าถูกจักว่าหวยดอกสมัยที่มันหากินง่าย ของธรรมศาสตร์มันยังเหลือหลายอยู่ซุมื้อนี้ก็
อืม
ใครอนุรักษ์ได้ก็ค่อยได้กินจักหน่อยส่วนมากก็ ที่แต่ปลูกกินซุมื้อนี้เนาะ <laughs> ปลูกเอา
ปลูกเอาธรรมชาตินี่
อืม
แทบสิหมดแล้วล่ะ
อุ้ยก่อนนี่คือออกลายแต่ตะสิทธิ์
หลายยังวะไปสิลกเบิ่ง เดี๋ยวหอดหัวมันพอมีเป็น
ได้บ่
โอ้บ่ได้ซ้ำ
อันนี้คาปลาเด้อพี่น้องเด้อคาบ่ปลูกคาธรรมศาสตร์เนี่ย
อืม
ตาสิทธิ์มาเห็นอ้าวตาสิทธิ์โลกมันเนี่ย
อื้อนานได้หัวพร้อม
อืมพร้อมเอา
นานได้หัวพร้อม
ก็เกิดดีได้แหละเนาะ
อืม
ถ้าปล่อยตามธรรมศาสตร์มันอันถือกันนี่
โอ้ เจ๋วเจ๋ว เจ๋วเจ๋ว
อืม ชน
เลยเจ๋วเลย
อยู่ชนบทเขาเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องคันดูหาอยู่หากินก็พอได้กินอยู่ดอก
แก่แล้วนี่
อืม
ลำแก่แล้วก็บ่เอา
หางอีกเท่ามีอีกเตี่ย
อีกเสย จะนอนมุกมุกไหมคุณอ่ะงามยังเอา
<laughs> โอ้ ยต้นราคาขนาดบ่ได้ปลูกเนาะอืม ราคาทุง คาทุง แล้วกำบักใหญ่หนึ่ง
คุณยาย
ได้กำบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง <laughs> ถอนเอาที่แถวนี่แหละ เรารอบบังกันปลูกบัก เรารอบบังปลูกกล้วยปลูกกันบักอือนี่แหละพี่น้อง เอาไปเอามาให้เล่นๆอ่าแล้วเล็กน้อยเราได้เต็มกำมือเลยบัดนี้ได้ลวกย้อนอยู่ กระตาก็บ่ได้เอา อืม
อ๋อลกมาแล้วบัดนี้ มาต้มแล้วบัดนี้ ต้มอยู่เรื่องเสียงสุกแล้วพี่น้องบัดนี้จะสิกิน
<laughs> โลกกรรมมาบังหันแล้วว่าติ
อืมกำมังหนึงหั่นละเนี่ย จะแซ่บบ่ บังดู
ค่าค่าธรรมศาสตร์ค่าบ้านเนาะค่าค่าบ่บ่ได้ปลูกเนาะ
อืมตา ตาบ่ได้ปลูกเด้อ
ค่าน้ำ
อันน่ะมัน อยู่หันแต่ใดแต่ใดเท่าใดอืม
นี่มันจะเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่นี่มันจะเป็นสีนี่ล่ะ
อยู่หันแต่ใดเท่าใด
ค่าบ่ได้ปลูก
อืม กินหัวก็อืม
เอ่อหากินจั่งซี้ล่ะบ้านเราง่ายๆตำบักพริกดิบแจ่วส้มๆเนาะ
ผู้ย่าง อืมเอาส้มผู้เด็กย่างไก่ต้นมันก็เลยเด็ดออกมา
อ่า
ซุ่มห่อไปเด้
<laughs> ซุมนี้ฮ้อนบ่เนาะตัดสิอืม
อืมห่อห่อ ซุ่มบ่ห่อกินบ่ได้ดอก
อืม
แมงวันทองเอาไปกินหมด
อืม
อืม
อ่ะส่ำนี้ล่ะกินข้าว
<laughs> เอามาเด้อมาเด้อ ไปเข้าน้ำกันบัดนี้เอา
อ่า บักชมพู่ไว้ล่ะหลังกินข้าวแล้วเราค่อยกิน
อืม เราไม่หลังอาหาร
อืม
หวานกรอบ
มันกรอบอร่อยติ
มีแมงเจาะ
อ่ะกินข้าวเราบัดนี้ เราบักถั่วดินต้มแต่กินหยังถั่วดินต้ม
ต้ม เอ็กก็มาให้บ้าน